งงว่าถ่ายด้วยทำไม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ
นี่มาจากช่องอะไรครับเนี่ย
มาจากโคราชหาแต่แนวกินค่ะ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
งานนี้น้ำหม่ำกันมา สามพี่น้องราชาเกี๊ยวต้ม โอ้โห เกี๊ยวแบบต้มกันต้มกันสดๆ วันนี้เราอยู่ว่างาน
มัมกับมัม
มัมมัมกับมัมฟู้ดแฟร์เป็นงานของน้ำหม่ำจมกเขามาเปิดบูธอยู่ตอนนี้อยู่อ่าเซ็นทรัลโคราชครับเซ็นทรัลโคราชชั้นหนึ่งร้านกิจกรรม
วันนี้วันเสาร์คนเยอะมา
อันนี้โอ้โหเยอะจริงเยอะจริง
ก
เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนะครับว่ามีร้านอะไรอะไรเบ้างเพราะว่าคนเยอะมาก
มาเช็ดตัวเองสิ กินน้ำเยอะมาก ต่อแถวทุกร้าน
ทุกร้าน
แม่
ก็พี่พีทอีแหลกพี่พีทอีแหลกก็มาเปิดร้านเหมือนกัน
พีทก็มา มาเดินเที่ยวงานหม่ำก็หม่ำแค่กดไลค์คลิปกดติดตามเพจกดแชร์จะได้ซิทเอ้ยจะได้คูปอง 100 บาทจำกัด 300ซิทต่อวันนะจ๊ะตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 26 คูปองนี่ซื้อของภายในงานหม่ำก็หม่ำเยอะนะ นี่มารับเลยที่ลานกิจกรรมที่น้ำหม่ำนั่งอยู่ตรงต้นบูธกิจกรรมนี่มารับคูปอง 100 บาทได้เลยจ้ะไปจะพาไปดูห้องกินในงาน อันนี้หนูเอามาคืนค่ะหนูเอาไปถ่ายคลิปค่ะ
มามาเจอพี่เอ็มตัวจริงสวยมากน้อยน้อยๆขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเอางง
งง งงว่าถ่ายด้วยทำไม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ ถ่ายกับลุงหม่ำยัง
ยังเลยค่ะ
ยังครับเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายก่อน
เราไปลุยตะลุยกินกันเลยจ้า คือเจอร้านลาสัญญาเลยชีสยืดยืดร้านนี้อร่อยมาก ฉันมากินแล้ว เมื่อวานวันพฤหัส
อันนี้มาอีกรอบหนึ่ง
แล้ว ใช่วันนี้มาอีกรอบนึงจ้าญี่ปุ่นม่วนอันนี้ก็น่ากินจ้า
อันนี้ก็จะเป็นร้าน
ดูไข่ดู ไข่กุ้ง สลาย แฮมชีสมาแบบเต็มเต็มๆจุๆน่ากินมาก อะไรนะ อยากกินเหรอครับ ได้ครับ เอาไหนลูก เอามันเป็นหน้าสีอันนั้นก็อันนี้ ค่ะเอาแล้วนะ นี่อาติดิน ลูกชายดูลูกชายอยากกินวันนี้ลูกชายอยากกิน รอบที่แล้วลูกชายไม่ได้มา
ทำไมรอบนึงเอาเลยเลย
เอายัง โอ้
โอ้โห
อร่อยค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่ FC FC ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะต่อไปก็คือ
ั บ
นี่ร้านขนมไทย ดูร้านขนมไทยขนมแบบเป็น ชิ้นละห้าบาท
ฮะ
ชิ้นละห้าบาท
โอ้ถูกแท้
โอ้โห มาเป็นกระทงกระทงเลย เป็นแบบเป็นคำคำๆใช่
โอ้นา นากินเนาะ อันนี้อันนี้อารัวเหรอแม่
อารัวจิ๋ว
อารัวจิ๋ว
อันนี้วุ้นกรอบเรามาเจอร้านพี่แอมหันมาหันหลังมาเจอร้านพี่แอมเจอแล้วเราก็ลองไปดูกัน
เวลาพี่ยังไม่ขาย
นี่ก็จะเป็น
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีครับ
นี่ก็จะเป็นขนมปังจ้า
นี่ฮะ sourdough ละนุ่มจริงเห็นไหม
ดิดิ
คือ
มันมัน
คือปกติอะเขาจะมันจะเป็นแช่แข็งไงของเราทำสดเลยมันก็เลยบีบได้ครับ
แล้วมันก็จะคืนตัวใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วอร่อยด้วยดีต่อลำไส้นะครับ
ไม่เอาที่เจ็บไม่ไม่ทำเบาๆทำเบาๆอันนี้แครกเป็นแครกเกอร์มังคุด
ใช่ครับผม
เขาใหญ่
เอานี้อ่า
เอาอันนี้เหรอ
เอานี้นะ
โอเค
เอาได้เดี๋ยวเอาใส่กล่อง เอาใส่กล่องให้
ใส่กล่องก่อนใส่กล่องก่อนลูก
พี่เอาใส่กล่องมาแล้วมามาใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วครับนี่มาจากช่องอะไรครับเนี่ย
มาจากโคราชหาแต่แนวกินค่ะ
กินแป๊บเดียวน่าจะหมดนะคนนี้น่าจะแย่งกินแป๊บเดียว
ได้มาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับผม
จะได้หล่อๆเหมือนพี่แอม
นี่ไงเจอแล้วพี่พีทอ่ะถ่ายกับพี่พีทก่อนนะนี่พี่
เจอแล้วพี่พีทโอ้โหเอาเอา
เขาไม่ถึงเขาไม่ถึงพี่พีทถ่ายรูปกับคนนี้ไปก่อน
เอาคำไปด้วยพี่พีท
เออ
ไปซูมอ่ะซูมหายก่อน
เอาขอบคุณคร
อ่าเอากินก่อนักินก่อนเฮ้ย
บ
โอ้โหเขาเอาให้ขายครับ
เจอตัวจริงแล้วจ้า
ครับเจอแล้วนะครับผมไปนะลูกจะหลอกเด็กให้กินเด็กบอกว่างงงๆหมูเสียหรือเปล่านะ ขอบคุณครับผม ครับขอบคุณครับ
เอาครับพี่ครับเยอะมาก เอา
ทำไมยุบแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไอ่นายใหญ่ทำไมแม่เองยุบไวจัง
เอ่อธัญมนครัวไทย น้ำพริก อันนี้น้ำพริกเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับน้ำพริกฟรี
ใช่
อันนี้ร้านอะไรแม่ หมูแดง หมูแดง
มันเป็นยังไง หมูแดงโรยหน้าไอศครีมเหรอ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านสามพี่น้องราชาเกี๊ยวต้ม โอ้โห เกี๊ยวแบบต้มกันต้มกันสดๆแบบนี้เลยร้านนี้น้ำมันก็มา น้ำมันมารอให้ถ่ายรูปน้ำมันน้ำมันจะอยู่จนเช้าจนถึงเย็น
มาทุกวัน
เอาทุกวันทุกวันนะครับ
ทุกวันทุกวันทุกวัน แม่ไอ่นายใช่ไหม
เอ้าโทษโทษครับพี่
อ่าอ่า มีน้องมาฟาง
พี่น้องฟัน
จิมมี่มีน้องมาฟาง
จิมมี่เมื่อวานพี่แฮกก็มาใช่ไหมพี่
มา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 
คุณไปเนี่ยเออดูก่อน
เธอลองดูของแจ้ดิ
อันนี้อะไรโดนัทโดนัทอันนี้ร้านโดนัทเหรออันนั้นอันนั้นเจ้าของเจ้าของเขาไม่ได้มาเองใช่ไหมอันนี้อันนี้มีมีคุกไก่ฉีกอันนี้น้ำส้มน้ำส้มเอาไหมน้ำส้มไหม
เดินอยู่ตรงเนี้ย
แม่นายหิวอะไรนะน้ำใบเตยน้ำใบเตยจะมาซื้อน้ำใบเตยก่อน
ก่อนจะเพราะว่าน้ำ
สู้ตลอด
มาก ใช่ นี่ไง แก้วร้อย
น้ำวุ้นใบเตย
สามแก้วร้อยสามสิบห้าบาทสามแก้วร้อยเหมือนเดิม
มีน้ำอะไรดึงน้ำวุ้นใบเตยเหรอไม่มันมีสีเขียวสีอะไรด้วยนะ
นู่นใบเตยสีเหลืองคือน้ำผึ้งมะนาวจ้า
อ๋อไอ้สีเหลืองนี่คือน้ำเนี่ยน้ำอันนี้น้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวเป็นไงเป็นไง
น้ำผึ้งมะนาว
มีแรงไหมมีแรงไหม
มีแรงอร่อยเลย
ยายคุณยายขายโซดาโซดามาดโซดามาด
ปลากรายกระพุน
ใช่ขายแบบเป็นข้าวมันปลากาย
รูปตอนปลาหมึกเห็นตอนปลาหมึกเลยเห็นไหม
อันนี้ทำมันปลาหมึกปลากาย แล้วก็ปลากระพรุนเหรอครับคุณยาย
ปลากระพุนคืออะไรนะคะ อ๋อแมงกะพรุน
แมงกะพรุน คุณคุณยายทำ
อ๋อ
ตั้งชื่อปลาเพราะว่ามันเข้ากันหมด
อ๋อให้มันเป็นปลาหมดโอเคค่ะ
คุกมีคุกมีเป็นเป็นร้านของพี่พี่ดาราเห็นไหมเจ้าของร้านรอมาร้านต่อไปจะพาไปดูอะไรแม่ ดูร้าน
ไปดูเจแมน
เจ๊แมน
ก๋วยเตี๋ยวแห่งกระเท
โอ้
ย
ลูกค้าเยอะมาก
จี้เขาถึงไหมนี่ หลบหน่อยครับเดี๋ยวๆหลบหน่อย
เจ๊แม่ก็มาขายเองโหนี่หมูยอ
หมึกกระตอย
โหนี่อะไรปูปู
หมึกกระตอย
หมึกกระตอยเหรอ
นี่เห็นไงหมึกกระตอย
ไหนหมึกกระตอย เออหมึกกระตอยไข่
นี่ไง
ร้าน
เออ
ร้านบอลยกทะเลยกทะเลมาครบเสร็จโอ้ร้านนี้ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านอ่าทรงทาโกะเป็นแบบว่าสไตล์หนวดหมึกเนาะหนวดหมึกใหญ่
ใช่หนมหมึกใหญ่อร่อยมากรอบที่แล้วมากินแล้วคือแบบอร่อยมากจะบอก
หนวดหมึกใหญ่อร่อยมาก อร่อยมากคนเยอะคนเยอะคนเยอะตลอดเสิร์ฟมาก็น้ำจิ้มรสเด็ด
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเอ้ยขาหมูขาหมู
เอาขาหมูหอมมาก มานี่ขาหมูขาใหญ่ๆ
เฮ้ยแม่ประนามแม่ประนามสเกลสเกลล่างต้องเป็นลูกชิ้น
นะไป
อันนี้เป็นร้านเชฟเบิร์ดเชฟเบิร์ดหมูกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ถือให้ก่อน
คนเรียงแถวเยอะโพดใช่ไหมคนเรียงแถวรอขายก็ก็น้ำหม่ำ
ใช่ คนเยอะมาก
น้ำหม่ำ น้ำหม่ำเหนื่อยใช่ไหมนั่งผักเราก็เหนื่อย
ใช่นางพักแล้ว
นั่งผักเราก็เหนื่อย
แกมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
เลยใช่ไหม
ประเทศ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 
เออประเทศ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 ไปครับครับสวัสดีครับก่อนเร็วครับเร็วครับ
ครับก่อนเร็วครับก่อนครับก่อนคร
ครัับ
บ นี่ขนมเปี๊ยะ
อะไรโมจิเหรอ
แล้วจะเป็น หลาย ๆ หลาย ๆ ใส่มันจะเป็น
อ๋อ
ถูกใส่อยู่ในกล่องใช่
ขอเบอร์
ขนมเปี๊ยะค่ะในขนมเปี๊ยะใช่
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ ประเทศขายขนมเปี๊ยะ
อ่าไป ใช่ประเทศไทย
ขายอยู่ข้างที่เขาไทยวัฒนหม่ำเลยนี่ประเทศเฮ้ยเป็นอะไรนะ
บอลบานาน่า
บอลบานาน่านี่ร้านดังที่สุดแล้วตอนนี้
ของเจ้
เป็นกระแสใหม่สุดนะตอนนี้
ใช่มีไรหนามั่ง
ลูกค้าต่อแถวประมาณสามกิโล
รู้อ่ะอย่าว่าอย่าว่าฉันพูดเลยนู่นรู้แถวก่อน
ยาวจริง ยาวจริง
เมื่อก่อนอ่ะ เห็นอยู่แค่อยู่นี่ แต่นี่คือมีหนาใหม่ออกหนาใหม่ออกมาเยอะมาก
พาเดินแค่นี้แหละเดินไม่ไหวแล้วคนเยอะโพด
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยอะ
เนี่ยเห็นไหมอ่ะใครบอกไปแถวไม่ยาวเนี่ยอ่ะอ่ะดูแถว
ดู
เยอะขนาดไหน
โคตรยาวอ่ะจะบอก
เยอะโพด
เอ้ย ไปแหละ แม่ไอ่นายจีกลับบ้านไปปั๊มนมให้
โอ้โหยาวยาวจริง ยาวจริง
ยาวจริงยาวจริง โอ้โห เป็นกิโล
หนึ่งกิโลเฮ้ยเยอะเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
ต้องพาหนูไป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 ดูสัตว์อีกด้วย
เนี่ยสุดสุดถึงเนี่ยประมาณ
สุดทางพอดี
ประมาณ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดทางพอดี สุดแถวอ่ะโอ้โห
ตัวแถวอย่าลืมมางานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์เซ็นทรัลโคราชชั้นหนึ่ง
เส้นทาง ใช่จ้า
ลานกิจกรรม
เยอะแยะมากมาย อย่าลืมมารับคูปองกันนะเด้อจ้าหนึ่งร้อยบาท บ๊ายบาย.